สวัสดีครับ Daily Energy Card นะครับ วันนี้ที่เราจะมาเล่นกันนะครับ เป็นพลังงานนะครับ จากจักรวาลนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะครับ ที่อยากจะบอกกับคุณนะครับ คนที่มีโอกาสเข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะครับ หรือบังเอิญมาเจอคลิปคลิปนี้นะครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับ ใบนี้แล้วกัน Sun นะครับ Paint the sun back into your sky สำหรับใบนี้นะครับ บางทีบางครั้งอะครับ เรานะครับไม่ต้องไปยึดติดกับคนอื่นมากไปนะครับ ไม่ต้องเอาความรู้สึกของเรานะครับ ไปยึดติดกับคนอื่นมากไปนะมากมากไปนะครับ คือเราสามารถมีอิสระนะครับในการใช้ชีวิตเราอยากทำอะไรนะครับ เราอยากทำนะครับเหมือนคุณนะครับกำลังวาดดวงอาทิตย์นะครับในท้องฟ้านะครับ ก็คือการเป็นตัวของตัวเองนะครับ คุณคุณไม่จำเป็นว่าใครจะไปจากชีวิตคุณ คุณไม่จำเป็นว่าคนอื่นนะครับ จะต้องมากำหนดขอบเขตให้คุณทำอะไรแบบไหนตามใจคนอื่นนะครับ คุณนะครับต้องต้องทำตามความรู้สึกของตัวเองนะครับ ต้องเชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะครับ หาความสุขนะครับจากจากสิ่งที่คุณมีนะครับ จากภายในนะครับ skill ต่างๆที่คุณมีนะครับ คุณ อยากวาดรูปอะไรคุณก็วาดไปเลยนะครับ บนผนังห้องนะครับ คุณสามารถออกแบบนะครับ create นะครับ คิดสร้างสรรค์นะครับ ชีวิตของตัวเองได้นะครับ คุณเติมเต็มชีวิตของคุณได้นะครับ คุณใส่สีแดง สีเขียว สีขาวนะครับ ในชีวิตของตัวเองได้นะครับ หรือคุณเลือกที่จะใส่สีดำอย่างเดียวนะครับ คุณเลือกที่จะใส่สีสดใสนะครับ วาดชีวิตของตัวเองนะครับ ให้มันสดใสนะครับ มีความสุขนะครับ กับการใช้ชีวิตนะครับ ในวันนี้นะ